จุ๋ยวรัทยาอุ้มท้องใหญ่ โชว์ฝีมือปลายจวักทำแกงไตปลากลิ่นฟุ้งน่ากินอีกแล้วหลงรักการเข้าครัวเป็นชีวิตจิตใจเลยก็ว่าได้สำหรับว่าที่คุณแม่จุ๋ยวรัทยานินคูหา ที่ล่าสุดได้โชว์ฝีมือปลายจวักอีกครั้ง ซึ่งเลือกทำอาหารเป็นแกงไตปลาเพื่อนำไปฝากออยอติพรภรรยาของบีมกวีให้ได้ชิมอีกด้วย โดยจุ๋ยวรัทยายังได้เผยเคล็ดลับการทำแกงไตปลาฉบับคนท้องให้ปลอดภัย พร้อมเขียนแคปชั่นว่า #แม่จุ๋ยเข้าครัวแม่ทำแกงไตปลาไปฝากแม่ออยกับป้าเอ็มเมื่อหลายอาทิตย์ก่อนอาจจะเป็นเดือนละเพิ่งมีเวลาตัดคลิปค่ะ แม่ทำแบบเผ็ดน้อยสำหรับคนท้องด้วยกัน เพราะแม่ก็อยาก เวลาทานก็ตักปลาทูกับผักเยอะๆ ไม่เน้นน้ำ ทานคู่กับผักสด ข้าวสวยบวกไข่เจียวร้อนๆ แค่นี้แม่ก็ฟินตุนไปหลายวันละค่ะ นานๆทำทีเพราะถ้าตำพริกแกงเครื่องเยอะจริงๆ นิดนึงค่ะ หน่อไม้เอาไปต้มก่อนให้นานกว่า 30 นาทีนิดนึงนะคะ จะได้ปลอดภัยสำหรับคนท้องชัวร์ๆค่ะ ขอบคุณป้าออนมือตำพริกแกงนะคะ เพราะลดการสั่นสะเทือนตอนตำได้เยอะเลย ขอบคุณภาพจุ๋ยวรัทยาภาพแหล่งข้อมูลข่าวสนุก.com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ